สวัสดีค่ะ โอ้ยมาดู อ่าฟากทางนี้นะคะนี่
บุญมา
โกโก้หลายปลูกคะน้า
แฮปฟันการ์เด้น
กวางตุ้งของเจนจิราชาแนลกับพี่แดง
กดไลค์ให้แล้วเด้อ
ผักบุ้งของต้นฮักเต่าทอง
มามานะคุณสิทธิศักดิ์
ปลูกกระเทียมนี่ของนายโพโอ้แดจังเกิมปลูกกระเทียม
คุณสริญญา
อือหือกวางตุ้งชิดปากแปรต้นอ้อหมอลำคู่ขวัญ
เพื่อน นะปลูกไว้เยอะจ้านะจากคุณอเดชนะครับผมนะครับ
อือหือนี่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 เป็นแปลง เขาทำเป็นแปลงแปลงแปลงของใครของคนนั้น
พี่เสือเคยไปไลฟ์สดนะฮะบรรยากาศที่ สวนสันติสุขนะฮะทุกคนนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะ
อืม สวยงามมาก
ปลูกผักเขาทำโครงการโคกหนองนานะสวยมาก
อืม
มีการจัดสรรพื้นที่นะครับในการ ขุดสระนะฮะในการปลูกพืช
เนี่ย เขาเตรียมดินบางแปลงก็ยังยังไม่ยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าเพิ่งขุด
ได้อย่างสวยงามเลย
อ่าทำเป็น
ได้ใช้ประโยชน์
อ่าเริ่ม เริ่มขุดใหม่ๆนะยังไม่เรียบร้อยดีของชิดปากแปรกว่า
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจนะ
เรียบร้อยดีแล้ว อ๋อนี่ของเสือใช่ไหมของเสือพาไปตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะอันสุดท้ายนะฮะ
หมายเลขสิบเจ็ดอือ
เราทำไว้ทั้งหมดสิบแปดนะยังไม่รู้ว่าใครจะได้หมายเลขสิบแปดนะแต่ของพี่เสือนั้นหมายเลขสิบเจ็ด
สิบแปดอ๋อเหรอคะ จับฉลากเอาหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
คุณพอลลี่เขาให้เลย
อ๋อเหรอไม่คิดว่าจับฉลากตรงนั้นตรงนั้นนั้นนั้นอ๋อ
คุณคุณพอลลี่เป็นคนจัดให้นะว่าใครได้หมายเลขที่เท่าไหร่นะ
กลับบ้านมา ช่วย
ให้พี่เสือนะได้แสน sub ไวๆนะขอบคุณครับ
ช่วยโอ้ย ขอให้ แม่ช่องแม่ครูฝากฝากกดไลค์หน่อย
เสือปลูกกุยช่ายนะฮะปลูกกุยช่ายเหรอฮะ
ฝากหน่อย
ไม่รู้ว่าคุณพอลลี่จะให้อะไรสิฮะตอนนี้นะครับ
อ๋อเขาจะเอาพันธุ์มาแจก
ครับคุณพอลลี่จะเอาพันธุ์มาให้
ใช่ไหม อ๋อเอาพันธุ์มาแจกเนาะกันเนาะนี่
แต่ที่อย่างแรกนะพี่เสือก็ต้องพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกก่อน
มาเล่นมา เยี่ยม น้องๆนี่
นะฮะ เพราะแปลงคนอื่นจะเห็นว่าเขาใส่ปุ๋ยจนดินมันดำหมดแล้ว
แต่ไม่เป็นไรทำทีหลังก็ได้มันยังไม่เข้าหน้าหนาวเท่าไหร่
ครับ
ปลูกตอนไหนก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวจะได้มาเรียนรู้เรื่องการทำและสดทำยังไม่เป็น
ครับ
ฝากน้อยฝากช่องน้อย
ครับช่อง
ช่องแม่ครูสมจิตกกตูมค่ะ
ช่องแม่ครูสมจิตกกตูมนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะช่วยดันให้หน่อยนะคะจะได้ถึงพันหนึ่งพันคนตอนนี้ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงพันซับเลยนะ
ยังยัง
ฮะช่องแม่ครูสมจิตกกตูม
เพิ่งเริ่มได้ประมาณสิบสิบสองวัน
อ๋อเพิ่งทำได้สิบสองวันนะครับ
จ้าช่วยดันให้หน่อยนะคะ
ครับผม
ช่วยดันดันนะ
แม่ครูสมจิตกกตูมเนี่ย
ค่ะอยู่กกตูมแต่ก่อนอยู่บ้านแตนนั่นแหละคนบ้านแตน
เมื่อก่อนก็เป็นคนสุรินทร์นะ
คนสุรินทร์กุยกุยกุยขแมรกะดิ้งเมย
เกิดอยู่สุรินทร์ ครับ ครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่กกตูมนะสี่สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะอยู่ได้สิบสี่สิบปีละสี่สิบปีละ
อืม สี่สิบปีแล้วนะ
ฝากหน่อยเด้อฝากหน่อยเด้อ
อย่าลืม ช่วยกันกดติดตามนะแม่ครูสมจิตกกตูมนะครับ
ค่ะก็เป็นญาติญาติกับเสือพาไปนี่แหละเป็นลูก
ครับผมนะเป็นญาติญาติกันเลยนะ
อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะ
บ้านอยู่ห่างกันแค่สองสามกิโลเอง
ค่ะค่ะช่วยน้อยจะได้ไลฟ์สดกับเขา
ครับผม
สองร้อยกว่าท่านนะคะ เสือฝากหน่อยค่ะ
ครับแม่ดา
อืม
แม่ดาแฟมิลี่ค่ะ ฝากหน่อยค่ะเลย
ช่องใหม่ของแม่ดานะแม่ดาแฟมิลี่
ค่ะได้
สรุปใช้ชื่อแม่ดาแฟมิลี่เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ขาดอีกเท่าไหร่
ขาดอีกสองร้อยค่ะ
ขาดสองร้อยจะทบพันนะ
ของแม่ครูเหมือนกัน
ค่ะ ฝากด้วยนะคะแม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
แม่ดาแฟมิลี่นะฮะ ช่องใหม่ของแม่ดานะครับ
ขาดอีกสองร้อยก็จะได้ครบพันค่ะ
ของ
ครับ
ของแม่ครูก็ขาดสองร้อย
ขอบคุณนะคะ
อ่าเท่ากันเลยนะฮะของแม่ครูสมจิตกกตูมก็ขาดสองร้อยเหมือนกันนะฮะ
กว่า ค่ะ ค่ะก็ฝากหน่อยค่ะช่วยดันให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะได้หนึ่งพันเร็วๆจะได้
จะได้ไลฟ์สดได้
จะได้รำให้ดู
จะได้เจ็ดชั่วโมงอ่าจะให้แม่ครูได้มารำให้ดูด้วย
<laughs> จะได้เออค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ เอฟ ซี
เสือของ
อืม อันนี้ เขามาดูอะไรกันตรงนี้นะโอ้ อ๋อเขามาดูมานาสตอรี่สวัสดีค่ะ
ใช่แต่ก่อนนี่ยืนนานอย่างนี้ไม่ได้นะจะแป๊บๆ
สวัสดีค่ะ
ยืนไปได้ไหมเมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยก็พอไปได้อยู่
อืม
ใช่ไหม
อืม
มีคนแนะนำให้กินวังไพร
โอ้
เออ
ของพี่อนุวัฒน์
เดี๋ยว เดี๋ยว
อือฮึ
ค่ะ
ฮะ
ไม่ดัง
ที่ว่าเขามาเปิดตัวอยู่เนี่ยเมื่อสองสามวันที่ผ่าน
อือฮึ
ค่ะ
มา
ค่ะ
ตัวเป็นของยูทูบเราของพี่ว่าของพี่อนุวัฒน์อ่ะ
อืม
ทีนี้มีพี่เอฟซีซื้อให้หนึ่งกล่อง
ประกาศมองเห็นที่สุดนะ
อืม
แกบอกให้
ประจิตครับผม
ทานวันละสองเม็ดก่อนนอน
อ๋
อืม
ทานมา
อ
สามวันแล้ว
อ๋อ อาการก็เริ่มดีขึ้น
เรารู้สึกว่า ยืนแล้ว
กระปรี้กระเปร่า
กระปี้กระเป๋ายืนกระฉับกระเฉงเลย
กระฉับกระเฉง
นะ
อืม
ถ้าอย่างน้องก้าวทานเนี่ยก็เตะปิ๊บดังปึ้งปึ้งเลย
นั่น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 ไปโยนให้โกโก้ไลท์แล้วบัดนี้ <laughs>
แล้วแบบว่ายังมีอาการปวด
โกโก้ไลท์ฝากช่องแม่ครูน้อย
นี่นะครับแม่ครู
ก็
สวัสดีค่ะ
มันบังกับเจ้าครับ
อาการปวด ยังไม่มีตอนนี้นะฮะ
อ๋อ
ยังไม่มีตอนนี้ก็รู้สึก
ฝากหน่อยค่ะ
อ่า
ว่าดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า
ฝากทุกๆช่องนั่นแหละเหลือขาดอยู่สองร้อยกว่าค่ะ
โอ้ขาดสองร้อยกว่า
แต่ที่ผ่านมาคืออาการ
ค่ะช่วยดันให้
นะครับแม่ครูนะครับ
ปวดเนี่ย
หน่อยค่
ผมนะ
ก็ปวดอยู่แต่ว่า
ะ
ชื่อช่องอะไรนะครับ
เวลาเรานั่งเนี่ยมันก็จะหายเนาะหรือว่ายืนนาน
ช่องแม่ครูสมจิตกกตูมค่ะ
แม่ครูสมจิตกกตูม
มันก็จะปวดแต่พอเรานั่ง
ค่
นะครับ
เราก็
ะช่วยดันให้หน่อยจะได้หนึ่งหนึ่งพันซับ
แต่นี้เริ่ม ไม่มีแล้ว
ช่วยให้ถึงหนึ่งพันซับ
ค่ะช่วยดันตรงนี้เลยค่ะ
ด้วยนะผมเนาะ ใกล้แล้วนะครับผม
ใกล้แล้วช่วยดันหน่อยค่ะ
คือที่บอถึงนะครับ คนเบิ่งของผมบอนร้อยตอนนี้
อืม ช่วยดันหน่อย
ดันไปเรื่อยๆครับ
ได้ห้าได้หกรวมกันก็ยังดีเนาะ
จะปวดนะ
ดันไปเรื่อยๆ
ที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนั้นเวลายืนนาน
morning ทุก
ฝาก
ก็จะปวด
คนดันดันดันนะครับผมพีพี
อืมช่วยดัน
วันนี้ไม่
วายสวัสดีครับ
หน่อยค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
วันนี้ก็เลยลองยืนดู ก็โอเคได้อยู่
แม่ครูสมจิต
ค่ะ
ได้อยู่
นะครับผม
ค่ะก็มาเล่นบ่อยๆ
หาคุณหมอที่โรง
ครับ
อ่า
พยาบาลไหมคะตอนที่มีอาการปวด
ปีนี้ข้าวสวยมาก
ไปหมอให้ยามาชุดหนึ่ง
น่ะเห็นไหม
ให้ยามาชุดหนึ่งเพราะตอนนั้นยังไม่กล้าฉีด เรามีประวัติที่โรงพยาบาลอยู่แล้วไง
คลึกครื้นดีอยู่ที่นี่คลึกครื้นดีเพราะคนเยอะ
เรามีประวัติที่ว่าเคยรักษาเกี่ยวกับกระดูกทับเส้น
ใช่จ้ะโอ้น้อย
หมอก็ให้ยาตัวเดิมที่เราเคยรักษาลงมา
ตาน้อยกกอกมาละ
พอฉีดจะจะฉีดเขาแต่ว่ายังไม่กล้าฉีด
ไม่ไปนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะกด
เพิ่งรับวัคซีนมา เพิ่งรับวัคซีนมาก็เลยยังไม่กล้า
อาการที่ลุงมานาเป็นเนี่ยเขาเรียกแบบแบบ
ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ